สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่เก้าสิบเก้านะครับมียี่สิบรายการนะ นี่นะครับ เรามาพบเจอกัน อี พี ที่เก้าสิบเก้าแล้วนะ สนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมด้วยนะช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับทุกรายการองค์ละสองร้อยบาทนะครับ เริ่มรายการที่หนึ่งเลยนะนี่ เป็นพระปิดตานะครับ ฐานสูงหน่อย เป็นเนื้อใบลานนะครับ ผมดูว่าเป็นเนื้อใบลานนะเก่าๆเลยนะครับนี่ ศิลปะดีนะ นี่นะครับ เป็นเนื้อใบลาน รายการที่สอง เป็นแหวนพิรอดนะครับ ไม่ทราบคณาจารย์ที่ไหนนะครับนี่ ลงรักถักเชือกนะครับ เป็นแหวนพิรอด รายการที่สาม เป็นพระนางกวักนะครับขี่สัตว์ผมดูว่าเป็นเขานะครับ แต่เป็นเขาอะไรนี่ผมไม่รู้นะ เขาหรือกระดูกนี่ผมไม่รู้นะครับ แต่เนื้อสวยงามนะครับ รายการที่สี่ เป็นรูปถ่ายนะครับ เหมือนจะมีเขียน มีตาวัดด้านหลังนะว่าเป็น วัดโคสิตารามนะครับ นี่นะครับ เขียนอย่างนั้นนะครับ แต่ไม่เคยเห็นนะครับรูปนี้แต่ได้มาอย่างนี้นะ รายการที่ห้า เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นภาพสีนะ ได้มาอย่างนี้เลยข้างหลังมีตาวัดแต่ผมไม่ทราบปีนะครับ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อกวย รายการที่หก เป็นพระพิมพ์แหวกม่านนะครับ เป็นพระพิมพ์แหวกม่าน ต้องตีหลวงพ่อกวยนะศิลปะแบบนี้นะครับ ได้มาอย่างนี้นะ รายการที่หกที่เจ็ด เป็นผ้าบัวเข็มนะครับ เป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะนี่ เป็นผ้าเนื้อโลหะทองเหลือง นี่นะครับผ้าบัวเข็ม รายการที่แปด เป็นพระรูปหล่อนะครับผมไม่ทราบที่นะ ครับไม่ได้เขียนอะไรเขียนสองห้าศูนย์แปดด้านหลัง ด้านหลังเป็น โค้ดอย่างนี้นะครับเหมือนเลขหนึ่งไทยนะ แต่ผมไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับนี่รายการที่แปด รายการที่เก้า เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับนี่ เรียกเหรียญขวัญถุงนะ นี่นะครับเป็นเนื้อฝาบาทนะครับ รายการที่สิบ เป็นรูปหล่อชินราชนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะพิมพ์สองหน้านะครับนี่ เป็นพระพิมพ์สองหน้านะครับ มีอุดกิ่งนะครับมีอุดกิ่งเขย่าดังนะ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ พิมพ์สองหน้านี่ ครับชินราชสองหน้านะ รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อผงนะ นี่นะครับพระสมเด็จเนื้อผง นี่เลยนะครับ พระสมเด็จเนื้อผงนะ รายการที่สิบสอง เป็นภาพบูชาขนาดตั้งหน้ารถนะครับหน้าตักอยู่ประมาณ หนึ่งนิ้วนะถ้าเดาไม่ผิดนะ ประมาณนั้นนะครับนี่ ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ เป็นรูปหล่อครูบาชาตรีนะครับ นี่นะครับ ขนาดตั้งหน้ารถนะครับ มีโค้ดด้านหลังนะนี่ นี่นะครับ รายการที่สิบสาม เป็นพระ ลีลาสิงห์ป้อนเหยื่อนะครับ สิงห์ป้อนเหยื่อ แต่องค์นี้ด้านหลังเรียบนะครับ อยู่ในกรอบสเตนเลสเลยนะนี่ เป็นเนื้อดำนะครับ เป็นพระหน้าเดียวนะ รายการที่สิบสี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมนะครับนี่ เหรียญพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ รายการที่สิบห้า เป็นรูปถ่ายหลวงปู่ศุขนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเงินนะครับสองหน้านะครับ หลวงพ่อเงินก็ อีกหน้าหนึ่งหลวงปู่ศุขก็อีกหน้าหนึ่ง รวมกันก็เป็นเงินสุขนะครับนี่ เงินสุข รายการที่สิบหก เป็นพระปากน้ำนะครับ พระผงวัดปากน้ำ แยกไม่ถูกนะรุ่นอะไรนะนี่ ปากน้ำผมจะแยกไม่ถูกเลย นี่นะครับพระวัดปากน้ำ รายการที่สิบเจ็ด เป็นพระอัฏฐารสนะครับ อัฏฐารสเนื้อดินนะนี่นะครับ พระอัฏฐารสเนื้อดิน เนื้อดินเผานะครับ นี่นะครับนี่ รายการที่สิบแปด เป็นเหรียญนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญ เรียกเหรียญอะไรนะ เหรียญมงคลบพิตรนะครับ เหรียญมงคลบเหรียญหลวงพ่อวัดมงคลบพิตรอยุธยานะครับ เหรียญมงคลบพิตรนะ เป็นเหรียญเก่านะครับ รายการที่สิบเก้า เป็นตะกรุดตะกั่วนะครับมาอย่างนี้เลย นี่นะครับเป็นตะกั่วนะ ใส่ข้อมือได้นะประมาณนั้น เป็นตะกรุดตะกั่วเก่านะครับนี่ แต่ผมไม่ทราบคณาจารย์นะครับนี่ ไม่ทราบคณาจารย์นะ นี่นะครับ รายการที่ยี่สิบ ได้มาอย่างนี้เลยนะจะก็ลองมาไล่ดูแปะสวยดี เป็นเหมือนก้อนทองเหลืองนะครับ แต่ทำเป็นทรงเหมือน ก้อนทองคำเลย เผื่อ คนอยากได้นะ เขาไว้ทำอะไรผมก็ไม่รู้นะครับนี่ แปลกดี โลหะเก่ามาก นี่นะครับ ครบยี่สิบรายการนะครับสนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะ ตามนี้เลยครับส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ